Pika Pika Peekaboo Pika Pika Peekaboo Pika Pika Peekaboo ฮัลโหลจ๊ะเอ๋เด็ดเด็ด Pika Pika Peekaboo Pika Pika Peekaboo Pika Pika Peekaboo ฮัลโหลจ๊ะเอ๋เด็ดเด็ด
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
PeeKaBoo Junior จ๊ะเอ๋เด็ดเด็ด
นี่
รายการที่จะมามอบความสุขเพิ่มความสนุกจ้า
และที่สำคัญคือเราเสริมความรู้ให้กับน้องๆด้วยนะจ๊ะ
กับจีจี้สายเที่ยว
และเรมี่สายกินสายชิม
และน้องไทม์สายโชว์วันนี้จะมีอะไรมาจ้าเอ๋เด็ดๆกันบ้างคะ
ช่วงจีจี้สายเที่ยววันนี้พาไปเที่ยวหมู่บ้านชาวประมงแสนสวย ที่ใครๆต่างก็หลงรักในทัศนียภาพอันงดงาม แถมรายล้อมไปด้วยน้ำทะเล และทิวเขาสุดอลังการ จะไปที่ไหนรอชมกันเลยครับ
ช่วงเรมี่สายชิม วันนี้มีอีกหนึ่งเมนูที่เอาใจสาย healthy กินแล้วดีมีประโยชน์ย่อยง่ายไขมันต่ำ แถมมี ดี เอช เอ และโอเมก้าสูงอีกด้วยนะครับ
ส่วนช่วงไทม์สายโชว์วันนี้น้องไทม์จะมาทำการทดลองเกี่ยวกับอะไร ได้ความรู้ขนาดไหน ต้องรอติดตามกันเลยนะคะ
แต่ก่อนที่เราจะไปพบกับความสนุกทั้งหมดนี้
Pika Pika Peekaboo Pika Pika Peekaboo
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง PeeKaBoo ชวนเที่ยว ว้าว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 
และวันนี้นะคะจีจี้และพี่ตองเนี่ยก็จะพาทุกคนไปพบกับโลโฟเทนนะคะ หมู่บ้านชาวประมงแสนสวยค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์นั่นเอง
นอร์เวย์
บอกเลยนะคะว่าที่นี่นะคะ เป็นหมู่เกาะที่ตั้งอยู่ในเมืองนอร์ทแลนด์ค่ะ ซึ่งมีอยู่ ห้า เกาะหลักๆด้วยกันค่ะ ซึ่งแต่ละเกาะนะคะก็จะมีสะพานเชื่อมทอดยาวถึงกันนั่นเองค่ะ บอกเลยว่าใครที่มาที่นี่นะคะ จะต้องตกหลุมรักที่นี่อย่างแน่นอนค่ะ
อยากดูแล้วอะ
ซึ่งแต่ละสะพานก็เป็นแลนด์มาร์คของแต่ละเกาะด้วยล่ะค่ะ และด้วยทัศนียภาพอันงดงามเหนือคำบรรยายนี้ทำให้ใครๆต่างก็หลงรัก นอกจากนี้นะคะ ที่นี่ยังเป็นที่ตั้งของหมู่บ้านชาวประมงสีแดง สีเหลืองที่รายล้อมไปด้วยน้ำทะเลและทิวเขาสุดอลังการ นับเป็นสวรรค์ที่นักผจญภัยหลายคนหลงรักเลยค่ะ และอีกหนึ่งหมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่เชิงเขาโอสติน ซึ่งเป็นหนึ่งในภูเขาที่โดดเด่นที่สุดของหมู่เกาะโลโฟเทน ก็คือหมู่บ้านซาคริซอยค่ะ ที่นี่จะแตกต่างจากหมู่บ้านชาวประมงอื่นตรงที่สีของตัวบ้านส่วนใหญ่จะเป็นสีเหลืองสดไม่ใช่สีแดงแบบที่เห็นโดยปกติทั่วไปนะคะ แถมมีราวไม้สำหรับตักปลาที่แน่นไปด้วยปลาคอดปัจจุบันนะคะ บ้านแห่งนี้มีสะพานเชื่อมไปยังสถานที่อื่น ๆ ได้อย่างสะดวกสบายเลยค่ะ
ด้วย
และยังมีซูเปอร์มาร์เก็ตกับร้านอาหารชั้นเยี่ยมให้ได้ลิ้มลองอีกด้วยทำให้กลายเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่นักท่องเที่ยวต้องแวะมาถ่ายรูปและเช็คอินอยู่เสมอเลยค่ะ
แต่ต้องใส่เสื้อโค้ทหน่อย
ที่นี่นะคะ เรามาดูหมู่บ้านนัสฟิออตกันต่อค่ะ ที่นี่เนี่ยเราจะได้สัมผัสกับทัศนียภาพอันแปลกตา ภูเขาสลับแม่น้ำและทะเลสาบที่สะท้อนภาพเทือกเขาบนผืนน้ำ
โอ้โฮสวยมากเลยอะ
ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นหมู่บ้านชาวประมงที่เก่าแก่ที่สุด ที่ยังได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดีอีกแห่งหนึ่งของนอร์เวย์เลยค่ะ หมู่บ้านแห่งนี้นะคะ มีการรังสรรค์ให้มีหลากสีสัน ทั้งสีแดงสีเหลืองสีเขียว
สีแดง สีเหลืองสีเขียว
และยังคงอนุรักษ์บ้านเมืองเก่าไว้อย่างดีเยี่ยมทำให้ได้รับการยกย่องให้เป็นเมืองมรดกโลกอีกด้วยนะคะ มาถึงอีกหนึ่งหมู่บ้านเล็กๆ ไรเน่ หมู่บ้านที่ถูกล้อมด้วยภูเขาและทะเล ตั้งอยู่ทางเหนือของเกาะค่ะ เป็นหมู่บ้านที่ไม่ว่าจะหันกล้องไปทางไหนก็ได้แต่รูปสวยๆเต็มไปหมดเลยอีกทั้งยังเป็นเมืองที่มีโรงแรมสไตล์โรบูเอหรือก็คือกระท่อมสวยๆที่มีอยู่มากมายนั่นเองค่ะ
โอ้โฮใช่ๆ โอ้มีโรงแรมอยู่ด้วยเฮ้ย
เป็นที่พักชั่วคราวของชาวประมงในอดีตค่ะ
อ๋อ
และอีกหนึ่งเมืองแห่งการประมงที่ทำกันอย่างจริงจัง
โอ้เรือสวย
นั่นก็คือเฮนนิงสวาซึ่งจะสังเกตได้ว่ามีเรือประมงจอดอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะ และภายในเมืองเนี่ยก็จะมีปลาคอตตากแห้งเรียงราย้กันอยู่เพียบเลยค่ะ
โอ ย
และเราก็มาถึงที่สุดท้ายกันแล้วนะคะ
โอ้สวย
นั่นก็คืออูตาเครียบีชค่ะ บอกเลยนะคะว่าที่นี่เนี่ยเป็นชายหาดที่สวยที่สุดในโลโฟเทนเลยค่ะ
โอ้สวยจริงๆ
เพราะด้วยความที่หินเนี่ยมีลักษณะเป็นทรงกลมและสีดำนะคะ เวลาถ่ายรูปออกมาเนี่ยโขดหินจะตัดกับน้ำทะเลแล้วมันออกมาสวยมากๆเลยค่ะพี่ตอง
โอ้ยสุดยอดมากเลยพี่ตองอยากจะไปบ้างอะโอ้โฮมันสวยจริงๆเกิดมาไม่เคยเห็นเลยนะแต่ว่าตอนนี้หมดเวลาแล้วครั้งหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนเราติดตามช่วงPeekABooชวนเที่ยวนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วง PeekABoo ชวนชิม
วันนี้นะคะเลมี่กับพี่ซอนนี่เนี่ยก็มาเอาใจสาย
สวัสดีครับ
healthy รักสุขภาพค่ะ
อือฮึ
เพราะว่าพวกเราเนี่ยเชื่อว่าสาย healthy รักสุขภาพเนี่ยจะต้องชอบและ love เมนูนี้มากแน่นอนค่ะ
ถูกต้องเลย อือฮึ
นั่นก็คือเมนูสเต็กปลากระพงเสิร์ฟคู่กับมันฝรั่งทอดค่ะ
ว้าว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 ปลากระพงปลากระพง พี่โซนี่ชอบปลากระพงมากเลยนะครับน้องเรมี่
ใช่ค่ะทุกคนบอกเลยนะคะว่าปลากระพงเนี่ยเป็นเนื้อสัตว์นะคะที่มีประโยชน์มากๆด้วยค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นไม่รอช้าเราไปดูวิธีทำแล้วก็ส่วนผสมกันเลยดีกว่าค่ะว่าเมนูนี้เนี่ยมาทำยังไงบ้างขอเชิญเชฟแม็กได้เลยค่ะ
เชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะเชฟแม็ก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้นะคะเลมี่กับพี่ซอนนี่เนี่ยก็อยากรู้ว่าส่วนผสมของเมนูนี้เนี่ยมีส่วนผสมอะไรบ้างและมันต้องทำยังไงบ้างเหรอคะ
อือฮึ เหลามาเลยครับ
ได้ครับเมนูนี้ซึ่งง่ายมากเลยครับมีอ่า
ค่ะ
ปลากระพงแล้วก็
ปลากระพง
อ่าซอสซาต้าของสูตรทางร้านเราครับแล้วก็
อู้
อืม
จะมีแป้งทอดกรอบอันนี้
ครับ
side dish เราจะเสิร์ฟคู่กับเฟรนช์ฟรายกับผักลวกครับผม
อ๋อโหน่ารับประทานมากๆค่ะทุกคน
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเราไปดูวิธีทำกันดีกว่าค่ะ เริ่มได้เลยค่ะ
ก่อนอื่นเราก็อ่าจะหมักปลาด้วยผงหมักของเราก่อนครับ
อ่า
นิดนึงต่อไปก็ชุบแป้งครับผม
โอ้ชุบแป้ง
หน้าหลัง
ลงไปได้เลยค่ะเชฟ อุ้ยทุกคนดูสิ อันนี้คือเราต้องทอดกี่นาทีเหรอคะเชฟ
ประมาณอ่าห้านาทีครับผม
อ่าประมาณห้านาที
อ่าห้านาทีใช่ครับ แล้วแต่อ่าเราต้องคอยดูคุมไฟให้มันแบบ
อ่า
อันนี้ด้วยเพื่อไม่ให้อมน้ำมันครับพอเราทอดปลาเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนไปแล้วก็อ่าทอดเฟรนช์ฟรายครับผม เอ่อเราก็จะทอดเฟรนช์ฟรายให้ได้สีเหลืองทองนะครับให้มันกรอบนอกนุ่มในครับผมแล้วก็จะตักขึ้นครับ
ตอนนี้นะคะเราก็ทำการทอดปลาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่สุดยอด
step ต่อไปนะคะเราก็จะมาทำการจัดจานกันค่ะโอเคค่ะขั้นตอนแรกเราต้องทำยังไงคะ
น่ากินแล้วแหละ
อ่าลงตรงนี้ใช่
เชฟแม็กผักไปตรงนี้โอเค
เราจะวางอ่าแครอทกับข้าวโพดก่อน
หุยสีสันน่ารับประทานมากๆค่ะทุกคน
วิวิววิวิววิวิว
วางเฟรนช์ฟรายลง
อ๋อเอาเฟรนช์ฟรายลงได้เลยใช่ไหมคะพี่ซอนนี่กระซิบมาว่าใส่เยอะๆถ้างั้นหนูใส่เยอะกว่าปกตินิดนึงแล้วกันนะคะ
ได้เลยครับผม ได้ครับผมเอามะนาววางลง
ต่อไปเหลือซอส
ใช่ครับผมขั้นตอนสุดท้ายราดซอสเลยครับราดข้างล่างนี้ก็ได้ครับโดนเนื้อปลา
โอเคค่ะ
ครับ
และนี่นะคะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเมนูสเต็กปลากระพงเสิร์ฟคู่กับมันฝรั่งทอดค่ะทุกคน มาหนึ่งสองสาม อือหือ
วาร์ปขึ้นมาแล้วอะ
ทุกคนดูฟังเสียง
โอ้โหหน้าตาดีมากเลยอะ อื้อหือดังกรอบกรอบกรอบโอ้โห
มันอร่อยมากเนื้อปลาคือหอมมากนุ่มมากนะคะทุกคนและที่สำคัญอะ พอจิ้มลงกับซอสอะคือมันแบบ มันคือความเข้ากันที่ลงตัวสุดๆไปเลยค่ะทุกคนก็อยากจะให้เชฟแม็กนะคะช่วยบอกพิกัดของร้านนี้ให้หน่อยค่ะ
อ่าชื่อร้านโอ๊กไวน์สเต็กนะครับสาขาพระรามสี่จะอยู่ถนนพระรามสี่ครับผมขาเข้าสุขุมวิทครับจะเลยตึกมาลีนนท์มา
โอเคค่ะพี่โทนี่พูดเลยปิดรายการเลยพี่โทนี่
อ๋อได้เลยได้เลยได้เลยครับครั้งหน้าเราจะพาไปกินของอร่อยที่ไหนกันอีกรอติดตามชมกันได้เลยนะครับแต่ว่าครั้งนี้ต้องไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าบ๊ายบายขอพี่ซอนนี่กินบ้างได้ไหมนิดนึงนะ
บ๊ายบาย
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วง PeekAboo Showtime
วันนี้น้องทามจะมาทำการทดลองเกี่ยวกับหมึกล่องหนกันครับ
เอ๊ะเป็นยังไงนะ แต่ก่อนจะไปทำการทดลองมาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยดีกว่า มีอะไรบ้างเหรอคะน้องทาม
อุปกรณ์ก็จะมีนี่เลยครับเลมอนหรือมะนาวก็ได้นะครับ พู่กันครับกระดาษ เอ สี่ ครับเทียนไขนะครับและสุดท้ายที่จุดไฟครับ
ว้าว เอาละค่ะ มาที่ขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ น้องทามเอาพู่กันไปจุ่มที่มะนาวเลย แล้วหลังจากนั้นก็เอามาวาด หรือว่าเขียนตัวหนังสือลงบนกระดาษค่ะ อ่า จากนั้นนะคะ ก็รอให้มันแห้งสักครู่ค่ะ หรือถ้าจะให้เร็วก็เป่ากับพัดลมได้เลยค่ะ
ได้เลยครับพี่แอนดี้งั้นน้องทามจะใช้พัดลมเป่าดีกว่านะครับมันจะได้แห้งเร็วๆ
เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะจุดเทียนค่ะ
ขั้นตอนนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับ
เรียบร้อย และน้องทามก็เอากระดาษที่เขียนไปส่องกับไฟได้เลยค่ะ
เอากระดาษไปส่องที่ไฟแบบนี้ครับ ระวังร้อนด้วยนะครับ
ก็ควรที่จะมีผู้ปกครองอยู่ข้างๆ หรือว่าช่วยกันนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ โอเคค่ะ น้องทามรู้ไหมคะ ว่าทำไมข้อความถึงปรากฏขึ้นมาได้
ไม่รู้ครับ
นั่นก็เป็นเพราะว่าน้ำมีกรดซิตริกอยู่นะคะ เมื่อสัมผัสกระดาษที่เขียนเอาไว้ จะเกิดปฏิกิริยาการขจัดน้ำทำให้พื้นผิวบริเวณนั้นๆนะคะ แห้งกว่าส่วนอื่นๆ พอนำไปโดนความร้อน บริเวณดังกล่าวก็จะเกรียมเร็วกว่าบริเวณอื่นนั่นเองค่ะ จนมองเห็นเป็นข้อความแบบที่เห็นนี่แหละค่ะ
ได้ความรู้กันไปเต็มๆเลย แล้วอย่าลืมมาติดตามช่วง PeekAboo Showtime กันเยอะๆนะครับ ครั้งหน้าน้องถาบจะมีอะไรมาโชว์อีก ก็อย่าลืมมาดูกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับ
แต่ว่าแต่ว่าความสนุกยังไม่หมดนะคะ
ทุกๆ คนสามารถที่จะรับชมย้อนหลังได้ที่ช่องทาง บักกะบู ดอท ที วี หรือทางเพจ Facebook และ YouTube นะคะ พิมพ์ไปว่า PeekAboo Junior จ๊ะเอ๋เด็ดเด็ด และทาง TikTok PeekAboo underscore เจ อาร์ จ๊ะเอ๋เด็ดเด็ดค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆนะคะ จากแบรนด์ Guess ด้วยนะคะ
ขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆ จากแบรนด์ดีนะครับ
และวันนี้พวกเราทุกคนต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบา
แล้วเจอกันใหม่นะ
ย